กูไปงานศพเนี่ยเจ้ากี้เจ้าการเลยนะงานศพญาติโกโหติกากูปู่ย่าตายายกูที่ตายกันไปเนี่ย กูไม่ได้ขอให้เปิดเพลงเลยเปิดธรณีกรรแสงมอนร้องไห้ดนตรีเศร้าๆ
เป็นการพูดที่ไร้วุฒิภาวะเป็นอย่างยิ่งเนาะในสถานะทำตนเป็นผู้ที่พูดธรรมะหรือสิ่งต่างๆการพูดดูถูกเหยียดหยามในศรัทธาของชาวพุทธดูถูกเหยียดหยามกระแทกกระทั่ง พระสงฆ์ นี่คือสิ่งที่ว่าชาวเป็นคนพื้นฐานของชาวคริสต์เขากระทำกัน โดยเฉพาะพระสงฆ์นี่เวลามีผู้วายชนหรือผู้เสียชีวิตนี่เขามานิมนต์ไปอะนะถึงจะไม่ถวายปัจจัยก็ต้องไปตามกิจนิมนต์ตาม บทบัญญัติต่างๆที่บัญญัติเอาไว้นะเพราะฉะนั้นนี่คือถึงจะไม่ถวายปัจจัยก็ต้องไปบางทีเขาถวายปัจจัยก็เพื่อเจ้าภาพเขาจะทำบุญเป็นประเพณีปฏิบัติของเขาอันดีงาม บางทีพระสงฆ์ก็รับแล้วก็ไปช่วยเจ้าภาพคืนก็มีนะเนี่ยคือสิ่งที่ต้องดูตามเหตุเหตุตามที่ว่าด้วยก็แล้วกันนะและก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เขาจะจัดงานอย่างไร หรืออะไรที่ว่าไปไปไปเสือกเขาไปอะไรเขาอ่ะคือดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเสือกในปฏิประเพณีปฏิบัติของผู้อื่นมามากมายเลยนะในทางศาสนาพุทธนั่นแหละคือการพูดด้อยค่าลักษณะการพูดที่ไร้วุฒิภาวะต่างๆนะชาวพุทธเรานี่คิดอะไรได้หรือยัง คิดอะไรได้หรือยังแต่อาตมาเห็นแล้วว่าตอนนี้เขาเห็นคลิปของคนตื่นธรรมหรือคนตื่นธรรมนี่เขาเลื่อนผ่านกันเยอะแล้วแหละนะเพราะว่าชาวพุทธเขาเริ่มรู้อะไรแล้วเป็นอะไรกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ควรกระทำ ต่างๆอ่ะคือ เราก็ดูเหตุผลก็แล้วกันนะว่าเราเคยเป็นมา ในการรักษาจารีตประเพณีปฏิบัติอยู่กันเช่นไรและการที่ คนตื่นธรรมหรือกลุ่มเนี้ยออกมาพูดนี่ทุกอย่างเป็นการที่พูดเพื่อเสียดสีนะเสียดสีไปเสียทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นประเพณีปฏิบัติ ต่างๆของชาวพุทธเราที่เรามีกันมาช้านานนะนะที่นำพาปฏิบัติก็ฝากไว้ให้คิดนะแค่นี้ก็คงคิดได้กันเลยเลยเนาะ
การพูดธรรมะ การเผยแพร่ธรรมะ แบบถ่อย แบบหยาบโลน มันไม่สมควร ที่จะมาออกสื่อสาธารณะ ไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชน คนรุ่นหลัง ลูกหลานของเราเยาวชนอ่ะ เขาจะเอาไปใช้ พูดจาไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่กูมึง ถือกระโถนมาเนี่ย อืม มันไม่สมควรนะไม่สมควรมา ไม่สมควรอย่างยิ่งเลย ไอ้ที่กูทำเนี่ยกูถือประหลัดขิกประหลัดมาเนี่ย มันก็ไม่สมควร แต่กูอยากจะเป็นกระจกส่องเงาให้มึงเองสะท้อนสะท้อนให้เห็นนะ ว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง อืม สิ่งที่ถูกต้องอะนะกูจะบอกให้สมควรที่จะเอา ดอกไม้ เนี่ยเป็นสิ่งมงคลเนี่ย ที่บูชาพระพุทธเจ้าดอกไม้ดอกบัวดอกดาวเรืองอะไรก็ได้ที่เป็นมงคลเนี่ยออกสื่อ เพื่อให้เจริญหูเจริญตาด้านหลังพระพุทธรูป ไม่ใช่มาถือกระโถนออกสื่อ ออก เฟซบุ๊กออก ติ๊กต็อก ออกสื่อสาธารณะ กูมองแล้วไม่สมควรนะมันเป็นแบบอย่างที่ก้าวร้าว นะมันเป็นแบบอย่างที่ก้าวร้าวไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่กูทำเนี่ยเป็นการ แสดงถึง การเป็นกระจกส่งให้มึงเห็นไงว่ากูก็พูดได้ธรรมะถอยๆธรรมะหยาบโลนพวกเนี้ย มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ อืมสมควรเอาพุทธรูปนู่น ธูปเทียนดอกไม้ต่างๆมาออกดูแล้วมันสมควรที่เป็นคนพุทธ ลักษณะอย่างนั้นกูว่ามึงไม่ใช่พุทธแล้ว เออ ถ้าเป็นพุทธกับพุทธในทะเบียนบ้านพุทธสมโนครัวพุทธที่ไม่เข้าใจพุทธนั่นเอง อืม มันอุบาทจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยมันอุบาทจริงๆนะครับ อืม กูเนี่ยเป็นพระไม่ใช่พระเหลือขอนะ กูอ่ะเป็นพระเหลืออดกูถึงออกมาพูด กูพยายามเตือนไปทางเฟซทางบุ๊กอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถูกไม่ถูกก็ยังไม่หยุดอีกกูถึงต้องออกมาพูดคลิปเนี้ย แต่คลิปนี้กูรู้เลยเดี๋ยวไอ้ เอฟ ซี ของไอ้แก๊งกระโถนน่ะเดี๋ยวมันคอมเมนต์มาด่ากูเยอะไปหมดนะกูรู้ เออ เอาเถอะตามสบายนะใครจะคอมเมนต์ด่ากูยังไงก็เชิญเออแต่เจตนากูต้องการเป็นกระจก ส่องหัก ให้ไอ้หัวหน้าแก๊งกระโถนของพวกมึงอ่ะ มันมีจิตสำนึกบ้างแค่นั้นเอง ในการพูดธรรมะ ในการเผยแพร่ธรรมะแบบถอยๆแบบหยาบโลน
หรอกตำรวจไทยไซเบอร์เขาไม่โง่ เนี่ยก็มีก็มีความรู้ เนี่ยที่จะ ทำอะไรเนี่ยเขารอเหมือนที่โยมหนุ่มเขาบอกเนี่ยเขารอ เขารอคุณให้อ้วนก่อนนะ <laughs> เราอ้วนก่อน อันนั้นต้องบอกให้โยมเข้าใจเรื่องของพระเครื่องพระเครื่องนะครูบาอาจารย์เนี่ยอาจจะมีบ้างเออมึงยิงไม่เข้าฟันทันฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรเงี้ยยิงแทงไม่เข้าอะไรเหล่านี้นะเขามีบอกบ้างแล้วก็มีจริงแต่ไม่ได้บอกว่าอยู่อมตะ
ก็ ครับ เป็น เป็นกุศโลบายไม่ให้เราทำความชั่วด้วยพระอาจารย์
นะ อยู่บอกเป็นอมตะ เออ
ถ้าเราจะทำความชั่วเนี่ยเราก็จะละอายต่อพระแล้วเราถ้าเราใส่พระเนี่ย
ใช่
อืม เราจะไม่กล้าทำแล้ว
นะ
เราจะไปขโมยของอะไรเงี้ยแล้วก็
นะเพราะนั้นตรงนี้
จะใส่พระอยู่ครับ
ใช่ อืม เพราะนั้นตรงนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญมากคนต้องเข้าใจด้วยเพราะนี่อาจารย์ถึงเปิดช่องให้ก็มาคุยปรับความเข้าใจโยมใหม่แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย ไม่ว่าเรื่องทุกเรื่องโยมโยมติต้าโยมติต้าฟังอยู่นะโยมแต่ข้าโยมติต้าพรุ่งนี้มาใหม่นะโยมนะก็แบ่งเวลาไปคนละสิบสิบห้านาทีเนาะเอาคนอื่นจะขึ้นนะโยมติต้านะ เขามีช่องนะไม่ใช่โยมติต้าเนี่ย
มีมีครับมีหลายช่องเลยครับ
ไม่มีช่องเขาเปล่าเนาะ เนี่ยฝากไปเอาฝากฟังฝากไปโยมช่องของโยมติต้าด้วยนะโยมติต้าแล้วช่วยกันแชร์แชร์นะโยมติต้ากันแชร์ด้วยนะ
ราย
ใครความรู้ดีๆมานะโยมติต้าว่าเออเขาทำได้ห้าร้อยช่องเห็นไหมแต่ถ้ารายงานถูกรายงานก็ สามารถโดนบล็อกได้เหมือนกันเพราะนั้นจะขยายความเรื่องของพระเครื่องนิดนึงโยมนะ
ของผมเนี่ย ครับพระอาจารย์ ของผมนี่ก็มีหลายช่องเหมือนกันแต่ว่าหลักๆนี่ผมก็
อ่าใคร
อ่าวิ่งให้ช่องนี้ไงแต่ช่องสำรองก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำช่องสำรองมาไว้อยู่เป็นโค้ชพลคนข่าวสองแล้วกันนะพระอาจารย์
อืม เพราะนั้น ใช่ทำทำแล้ว
กันป้องกันไว้
ถูกถูก นะ
ครับ
ถูกเพราะนั้นต้องบอกโยมนะปีนี้ถ้าเราจัดการเขาไม่ได้หรือตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทำงานไม่ได้นะปีหน้าอาจารย์ตีเข้าป่าแล้วนะเพราะหมดหนทางแล้วบอกตรงเลย
ครับ
ความผิดขนาดเนี้ยต่อหน้านี้ยังทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ยมันจะอยู่ไปได้ยังไงประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะ
ครับผมก็
มันอยู่ได้ไงอยู่ไม่ได้หรอก
ผมก็ทำคลิปอย่างอื่นแล้วว่า ผมก็ไม่ทำแล้วคลิปนี้ผมก็ทำ
เออมันมันอยู่ไม่ได้แล้วแต่ปีนี้
อืม
ไม่รู้อาจารย์ให้ปีนึงอ่ะ
ก็ทำคลิปอย่าง ครับ
ปีใหม่หน้าทำอะไรไม่ได้ฉันก็หยุดแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเราเราไปไม่รอดแล้ว มันทำไปก็เหนื่อยเพราะเรารู้แล้วโอ้โหทางตำรวจไซเบอร์เจ้าหน้าที่ราชการต่างยังทำอะไรไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
คณะสงฆ์ทำอะไรไม่ได้เนี่ยมันจบแล้วเหนื่อยเพราะฉะนั้นปีนึงนะไม่ใช่ท้อนะแต่เรารู้สึกว่าเราต้องเนี่ยเขาเรียกว่าปล่อยวางเนี่ยอุเบกขาชอบเข้าแล้ว
หก ปล่อยวางใช่ใช่ใช่
นะ
ครับ
เอาเรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วทำเรื่องแล้ว
เราต้อง
เนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าเอาเรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วทำเรื่องแล้ว
ครับ
ไอ้ที่ประเภทยังไม่เอาสามข้อเนี่ยแล้วมาบอกปล่อยวางอ่า
พยายามแล้ว ไม่
พยายามแล้วก็คือไอ้ที่ผม
พระอาจารย์พยายามแล้ว พยายามแล้วก็ทำเต็มที่แล้ว
อ่าเพราะนั้นเนี่ยอาจารย์ทำทุกอย่าง ใช่
ครับครับ
นั้นคำปล่อยวางบางคนเขาก็คือไม่เอาเรื่องไงไม่ทำเรื่องไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็คือกูปล่อยวางไว้ก่อนแล้วแต่อย่างพวกเราเนี่ยคือ
ครับ
ทำเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วไม่สำเร็จก็ต้องปล่อยวางแล้วเวลานั้นนะ
อืม ใช่ใช่
อ่าก็ตามที่ของพ่อปอยุตโตจะพูดเนี่ย
ครับ
คือการปล่อยวางต้องทำก่อนไม่ใช่ถ้าไม่ไม่ทำก่อนก็ปล่อยทิ้ง
ครับ ครับ
คือไม่เอาเรื่องไม่รู้เรื่องไม่ทำเรื่อง
ครับ
ไม่ได้ นั้นหนึ่งปีนะอาจารย์บอกหนึ่งปีแต่นับไปทำไม
พระอาจารย์ ครับ พระอาจารย์ก็อย่างนี้ครับพระอานนท์เนี่ยพระอานนท์ท่านปฏิบัติแบบเต็มที่เลยท่านทำ
นะ แต่
เพียรความเพียรยังไงก็ไม่รู้ทำยังไงก็ไม่รู้สุดท้ายท่านก็เลยปล่อยไงปล่อยแล้วปล่อยพอ
อ่า อ่าไปปล่อย
จะนอนแล้ว <chuckles> เอาให้พระอาจารย์เล่าดีกว่า
<laughs> พระนนท์เนี่ยมีเป็นอย่างเดียวนะพระอรหันต์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในในสี่ดาบทเป็นพระอรหันต์ได้แต่พระนนท์เนี่ยคือเต็มที่แล้วหนึ่งเดือนเนี่ยอาจารย์จำไม่ผิดหนึ่งเดือนไม่ไหวแล้วพระพระกัสสปะก็รอจะทำการสังฆนาขาดพระนนท์เดียวก็ปล่อยวาง
<chuckles> ครับ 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 ครับ
ระหว่างยกเท้าขึ้นเนี่ยมันรู้เป็นพระอรหันต์คือเท้าก็ไปแตะพื้นหลังก็ไปแตะพื้นขาก็ไปแตะพื้นไม่อยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนไม่อยู่เลย
ครับ อืม ครับ ครับ
เห็นไหม
อืม
พอยกเท้าจะเอ็นหลังเอ็นนั่นเนี่ยมันคือมันปล่อยวางแล้ว
ครับ
<laughs> มันเหนื่อยเหลือเกิน
ครับ
พอเอ็นหลังก็เท้ายกพื้นยกขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ครับ
บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย พระนนท์นะ
ครับ
คือไม่อยู่ในอิริยาบถทั้งสี่
ครับ
นะบรรลุเลย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นคือปล่อยวางแต่ต้องทำแล้วพระพระนนท์ก็ปฏิบัติแล้วเต็มที่เลยนะ
<clears throat> ครับ ครับ
เต็มที่ลุยอาจารย์ต้องเล่ไม่ผิดน่าจะหนึ่งเดือนน่ะ <coughs> ทำทุกวันเลย คณะสงฆ์ก็รออยู่รอองค์เดียวเพราะนนท์อยู่ใกล้พุทธเจ้า
ครับ อือฮึ
เนี่ย
ครับ
แต่เราตรงนี้นะไม่ใช่ว่าปล่อยวางไม่ทำอะไรสักอย่างปล่อยวางเดี๋ยวกรรมมาตามทันโอ้ยถ้ารอเรื่องกรรมนะจบแล้วก็แสดงว่าเราก็เอาแต่เรื่องแรงบันดาลน่ะดิเนี่ยมันเข้าทางเขาเลยนะถ้าพูดแต่เรื่องกรรมเรื่องกรรมเนี่ยเออเดี๋ยวกรรมก็จัดการเนี่ยมันก็เข้าอยู่เรื่องของแรงบันดาลเลยไหมเขาก็เข้าทางเข้าทันที
อืม อืม
เรื่องของการบันดาลเลยนะบันดาลทุกอย่างเนี่ยเรียกเกี่ยวเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชไปเลยนะจบเลยนะ
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่การกระทำของเราด้วยจะพูดแต่เรื่องกรรมอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ใช่ไหมมันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องแรงเรื่องการบันดาลอย่างเดียวเลยใช่ไหม เรื่องวิเศษวิเรื่องวิเศษหรือปาฏิหาริย์ไปเลยนะ นั่นเรื่องของกรรมหลวงพ่อวจุโตบอกว่าเราก็ต้องทำด้วยเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เขาทำอยู่เนี่ยมันอยู่เกี่ยวกรรมกับพวกเราไง
ครับ
เพ <coughs> ราะเราเป็นคนไทย ใช่ไหม เขาด้อยค่าจารีตประเพณีด้อยค่าพระพุทธ
ครับ
นะใช่ไหมเสียดสีครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยจ้วงจาบครูบาอาจารย์ใช่ไหมหมิ่นประมาท เหล่าเนี้ย ด้อยค่าอาชีพอื่นเขาหมด เนี่ยไม่ว่า หมอดูร่างทรงใช่ไหม เออแล้วก็โหราศาสตร์
ครับ
แล้วก็ตอนมาถึงเรื่องไอ้เรื่องเดรัจฉานไม่ใช่เรื่องพระเครื่อง
ครับ อย่างน้อยเราอย่างน้อยเราก็ได้ออกมาทำหน้าที่ครับอาจารย์
<coughs> ใช่ไหมฉะนั้นครูบาอาจารย์เราทำ
อย่างน้อยเราก็ได้ออกมาทำหน้าที่ของชาวพุทธแล้ว
ใช่
เออ
ถูก
เราทำเต็มที่แล้วครับ ครับ สำเร็จไม่สำเร็จก็เป็นเรื่อง
นะต้องออกมาช่วยกันโยม
ครับ
<coughs> มันคือพูดง่ายกฎหมายเนี่ยก็ต้องทำไปกฎหมู่ก็ต้องทำ
ใช่ๆ ครับ
คนกลุ่มนี้เขาไม่ฟังธรรมเขาไม่สนหรอกคุณจะพูดธรรมะอะไรเขาแถอย่างเดียว เขาไม่ยอมรับหรอกเรื่องธรรมะถ้าเขารับธรรมะเขาไม่ทำแบบนี้หรอก อาจารย์ก็ยืนยันมาตั้งนานแล้วเนี่ยจะจะครบปีแล้วยืนยันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเขาไม่สนใจธรรมะ งั้นอาจารย์ถึงพูดประเด็นเรื่องกฎหมายไงเพราะจะรู้อุ้ยเขาไม่รับธรรมะ <coughs> เขามีแต่ว่าจะฮึกเหิมขึ้นถ้าพูดธรรมะเนี่ยเขาจะแถไปเรื่อย ใช่ไหมเขาแถเขาถ่ายเขาไม่รับหรอกเรื่องตายสองวาระอย่างเงี้ยมันมีที่ไหนถ้าคนไล่ไม่จนก็ไม่ยอมรับใช่ไหมหมอดูตายแล้วลงนรกหมด สุดท้ายก็เป็นในเรื่องของเอ่อ อะไรนะแม่มด ใช่ไหมเนี่ยพูดถึงหมอดูตายลงนรกหมดพอไล่กันมาก็เป็นแม่มดเนี่ยถ้าลองไล่ไม่ไม่ได้ก็ไปเรื่อยเนี่ยแล้วสิ่งนั้นมันถูกเผยแผ่ไปแล้วไง
ครับ
คนเข้าใจผิดไปแล้วคุณแล้วคุณจะทำยังไงคุณมาแก้แล้วแล้วจะทำไงต่อก็คุณแก้เฉพาะ
มี มีสามสิบเรื่องครับ
คนที่ก็
วันนั้นอ่า
คนที่เขาคิด
ผอ. ประพันธ์
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืม มาชมไลฟ์สดเพื่อเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์สันติทุกวันเวลาสองทุ่มด้วยนะครับทุกท่าน ขอบคุณครับ